The Review ในวันนี้พบกับหูฟังจาก Lazada ในราคาไม่เกิน 100 บาท เป็นแบบ In-Ear Audio แบบ Hi-Res ด้วยนะครับผม ซึ่ง บอกได้เลยว่าในงบไม่เกิน 100 บาทนั้นท่านผู้ชมได้เบสที่แน่นๆ และเสียงก็ใสๆ จะเป็นยังไงนั้นเราก็ ถุยไม่ใช่และ จะเป็นยังไงนั้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง และเราไปดูกันเลยกับ The Review ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับอยู่กับจ้าซ่าและในวันนี้ครับ เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ The Review อีกเช่นเคย นั่นเองนะครับ ถ้าว่าผมสงสัยอยู่ดุย ช่วงนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าทำไมคลิปล่าสุดของ JJZ Studio นั้น ถึงมีแต่ The Review และ The Review นะครับ แล้วตั้งแต่1ปีที่แล้วนะครับ กับเริ่มต้นที่คลิปไฟ RGB จาก Lazada กับห้องที่มี RGB นี่ผมควรตั้งคลิปชื่อคลิปใช่ไหมเนี่ย โอเค ช่างแม่ง <laughs> แล้วก็คลิปที่2ครับ แกะไมค์อันละ ไม่ใช่ แกะกล่องไมค์อันใหม่ราคา หลักร้อย คุณภาพหลักพันในราคาไม่เกิน600 บาท นี่คือคลิปที่2ยอดวิวก็ถล่มทลายครับ242วิว ซึ่งน่าจะเป็นคลิปที่2ที่ทะลุ200วิวนะครับ คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวภูสิงห์รีสอร์ทนะ ก็น่าจะประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปไฟ RGB นั้น115วิวนะครับ และก็คลิปต่อมานะครับ ลองถ่ายดูนี่ไม่เกี่ยวนะครับ นี่คือลองถ่ายเฉยๆแต่คลิปที่ผมตัดจริงๆ ก็จะเป็นแกะกล่องคีย์บอร์ด Gaming 6 No KB751 ซึ่งก็อยู่กับข้างๆผมตรงเนี้ยไอ้ข้างๆไอ้คีย์บอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟเลย นะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ข้างๆผม นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสว่างๆผมว่างเมื่อไหร่ผมก็จะมารีวิวโต๊ะคอมผมนะว่าตอนนี้ผมใช้อะไรอยู่นั่นเองนะครับ ก็ทะลุไปแล้ว148วิวนะครับสำหรับวันนี้วันที่17 มกราคมปี66นะครับ แล้วก็คลิปต่อมาครับเพิ่งจะลงเมื่อ9วันก่อนนะครับ กับ The Review Logitech G304 ของแท้กับของปลอมนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูที่คลิปนั้นนะครับ แล้วผมก็จะพยายามใส่ตัว I ฝั่งไหนฝั่งนี้ปะน่าจะฝั่งนี้นะครับหรือไม่ก็ฝั่งนี้เนี่ย นะและในวันนี้ครับ The Review แล้วมันมีแต่ The Review ก็ช่างเถอะ แต่วันนี้เราก็จะมา รีวิว หูฟังที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ยี่ห้อQKZ นะครับ มันจะมาเป็นกล่องหนัง มันที่จริงมันต้องใส่กล่องอย่างนี้มา มันจะมีกล่องหนังพลาสติก แล้วข้างนอกเป็นกระดาษโง่ๆนะครับ ที่ แค่หุ้มไว้เฉยๆอ่ะ แต่ภายในนอกจากเราดึงออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้นะ กล่องมีความใหญ่นะครับ ประมาณ ฝ่ามือผม เทียบกับSoundPEAts อันนี้คือ SoundPEats Tuning SE นะครับ เปรียบเทียบกันเลยว่า อันนี้เล็กกว่า แต่เป็นแบบบลูทูธซึ่งบอกได้เลยว่าเสียงดีเบสได้แน่นอน และ เป็นแบบบลูทูธนั่นเองนะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยเสียงเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว และเป็นแบบสี่ลำโพงต่อหนึ่งข้าง ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ และวันนี้ครับเราจะมารีวิวนะ เพราะว่าเราทำการทดสอบหูฟังตัวนี้มาแล้ว 2-3 วันแล้วนะครับ ที่สำคัญครับรายการของเรานั้นไม่มีสคริปต์ครับผม บอกได้เลยว่า JJZ Studio นะเป็นช่องที่ไม่มีสคริปต์เวลาถ่ายคลิปนั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราแกะกล่องพลาสติกออกมานะครับ ผมบอกเลยว่าพลาสติกนั้นแม่ง แบบ บอบบางนะครับ แต่ ถ้าเทียบกับราคานะครับ60 กว่าบาทก็โอเค ผมไม่ได้ซีเรียสกับกล่องนะ เพราะว่ายังไงซะกล่องก็แค่กล่องนะครับ และเมื่อเรา อันนี้คือผมออกมาแล้วไงที่จริงมันมีถุงนะแต่ว่านี่คือผมใช้จริง คือของทุกอย่างผมก็เอามาใส่หมดแล้ว ส่วนที่แถมมาครับ มันก็จะมี ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ผมหยิบก่อน ไปไหนแล้ววะ ไม่ได้หาจริง ช่างเถอะ ผมไม่ได้ใช้ ซึ่งตัวกล่องนะครับ ที่ผมแกะมาครับมันก็จะมีตัวหูฟัง มีหูฟังนะครับ หนึ่งเส้นยาวอยู่ แล้วก็มีตัว ที่หนีบปกเสื้อนะ เอาไว้หนีบกับปกเสื้อของเรานะครับ เผื่อบางทีเราใช้ไมค์ของไอ ตัวหูฟังนะ มันก็จะใกล้ไมค์มากขึ้น เพราะว่าตัวนี้น่าจะมีไมค์ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นอกจากมีที่หนีบปกหนีบกับปกเสื้อแล้ว มีจุกยางนะครับ อีก2ขนาดเป็นขนาดเล็กกับใหญ่ใหญ่สุดนะครับ และที่สำคัญครับ หูฟังตัวนี้นั้นเวลาใส่นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ว่ามันมีเป็นยางนะครับ เอาไว้ครอบกับตรงใบหูอ่ะ ผมไม่แน่ใจมันเรียกอะไร แต่เวลาใส่อ่ะ มันก็คือใส่ปกติใช่ไหมแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยไปแขวนกับข้างบนหู แล้วก็จะไม่หลุดนะครับ ที่จริงผมก็ยังไม่หายจากป่วยจริงๆนะ โอเค แล้วก็ตัวหูฟังนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ จะมี สีให้เลือกอยู่หลายสีนะครับ ซึ่งจะมีสีดำที่ผมซื้อมานะครับ มีสีขาว มีสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็สีเขียว ดำขาว น้ำเงิน เขียว ฟ้ามั้งผมไม่แน่ใจมันมีสีฟ้าด้วย แต่มันมีอยู่ประมาณ6สี อีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าสีอะไร น่าจะเป็นสีส้มๆ แล้วก็สีแดง พอมาสีแดงนะครับ ใช่ สีแดง สีแดง เป็นสีที่6นะครับ ในราคาที่ผมไปดูจาก Lazada มานะครับ แล้วค่าส่งนะครับจะอยู่ที่74 บาทท่านผู้ชมครับ มันราคา89 บาทนะครับ แล้วก็ค่าส่ง 25 บาท นี่คือราคาปัจจุบันนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ที่เห็นเลย นะครับ 89 บาทนะ ค่าส่ง 25 บาท นะ แล้วก็สีผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มีสีดำ สีม่วง สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว และสีเขียวนะครับ แต่ราคา 89 บาทเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่ผมได้บอกไปข้างตอนต้นคลิปนะครับ นั่นก็คือมันเป็นแบบ Earbud Stereo with HD Microphone นะครับ ระดับเสียงไฮไฟ นะครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้จากตรงสีดำนี้นะครับ อีแท่งๆเนี้ย แล้วก็สายยาวนะครับ 1.2 เมตร รับประกัน 1 ปีนะ แล้วก็เป็นแบบ in-ear ด้วยนะครับ in-ear ก็คือผมไม่ได้แจกเป็นแบบเนี้ย in-ear นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมรุ่นนะครับเป็น QKZ รุ่น CK5 ตามที่ผมบอกเสียงไฮไฟ นะครับ หูฟังเพิ่มคุณภาพเสียงระบบสเตอริโอนะครับ เสียงเบสเนี่ยหนักแน่น เวลาผมใส่เนี่ยผมบอกได้เลย เสียงเบสนี่แบบตุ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 บเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> แหม่ตลกได้อีกแล้ว แล้วก็ดีไซน์นะครับ ทันสมัยสวยงามนะครับ สวมใส่สบาย อันนี้จริงนะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ ไม่พันง่ายด้วยนะ แล้วก็ตัวสายนะครับ ถามว่าเป็นยางไหมก็เป็นยางครับ แล้วก็มีตัวคล้ายๆยางข้างนอกหุ้มกับสายยางสีดำมาอีกนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับ เป็น small talk ได้ด้วยนะครับ เพราะมีไมโครโฟนในตัวสามารถ กดปุ่ม pause ปุ่ม play เนี่ยแทนปุ่มรับสายได้นั่นเองนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ที่สำหรับใครนะครับที่สนใจ ตัวหูฟัง QKZ CK5 นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาก็ไม่ได้จ่ายอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ ผมซื้อมาแล้วผมก็จะรีวิวตามที่ผมใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้แน่นอนครับว่าเอาซื้อมาใช้งานนะครับ ไม่ได้ซื้อมารีวิว นั่นเองนะครับ และหลังจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปลอง test เสียงกันนะครับ ว่าเสียงนั้นจะแน่นและจะใส ตามที่โฆษณาใน Lazada ร้านค้าเขาบอกไว้หรือเปล่า ถึงผมจะลอง test ไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test เสียง ว่ามันจะเบ็ดแน่นเสียงใสตามที่เขาบอกไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง และเราไป test เสียงกันนะครับ และที่สำคัญผมขอปิดเสียงเอาไว้นะครับ เพราะว่า กดโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เสียงนะครับ เอาล่ะ เราไป test เสียง โอเคครับท่านผู้ชมครับ ผม test มาแล้วนะ ผมพูดได้เลยว่าเสียงเบสถ้าผมเปิดเสียงสุดนะครับ เบสแน่นแน่นอนสุดยอดไปเลย เสียงใสแน่นอน โอเคนะครับ สุดยอด สุดยอด โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม และนี่คือทั้งหมดของ QKZ CK5 นั่นเองในราคา 89 บาท ค่าส่ง 25 บาท ไม่เกิน 100 อาจจะเกินมานิดนึงสำหรับแต่ละที่นะครับ แต่ตอนที่ผมสั่งมานะมันราคา 69 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิด 2 และนี่คือทั้งหมดของ The Review ในคลิปนี้กับ QKZ CK5 ไมค์ หูฟังแบบ In-Ear มีไมค์ในตัวคุณภาพระดับ Hi-Fi นะครับผมในราคา 89 บาท ค่าส่ง 25 บาทนั่นเองที่ผมได้พูดไปพูดซ้ำกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญครับขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกด dislike ถ้าคุณไม่ชอบ ให้เพื่อนๆตอบกดปุ่มแชร์และอย่าลืมกดปุ่ม subscribe พร้อมกับปุ่มกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนและคลิปใหม่จาก JJZ Studio นั่นเองนะครับผม ช่องทางการติดต่อครับ มีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage JJZ Studio และหรือถ้าผู้ชมจะพูดคุยกับเรา ผ่านทาง Discord ก็พูดคุยกันได้ที่ Discord JJZ Community และเราจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเจ้าซ่าและรายการ The Review ลาไปก่อน สวัสดีครับผม